บรูไนเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก พ่อของเจ้าชายอับดุลมาทีน สุลต่านอันซานัตโบกิล สุลต่านแห่งบรูไนมีมูลค่าสุทธิ 28,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเพียงพอที่จะดูแลลูกชายของเขาพร้อมกับพี่น้องอีก 10 คนของเขา ให้เพลิดเพลินกับไลฟ์สไตล์ที่หรูหราที่สุด แต่นี่คือสิ่งที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับเจ้าชายอับดุลมาตีน เขาเรียกตัวเองว่าพ่อเสือ เขาเป็นเจ้าของลูกเสือขาวและแมวป่า และโพสต์ภาพถ่ายสัตว์เลี้ยงของเขาบนอินสตาแกรมเป็นประจำ รวมถึงลูกเสือดาวตัวหนึ่งกำลังสนุกสนานอยู่บนเตียงของเขาด้วย เรื่องที่ 2 ก็คือเขาเป็นนักบินฝึกหัด เมื่อเร็วๆนี้นะคะ เจ้าชายได้รับรางวัลตราปีก RAF ซึ่งเป็นคุณสมบัติเป็นนักบินเฮลิคอปเตอร์ เรื่องที่ 3 นะคะก็คือเขาเป็นทหาร เจ้าชายมียศร้อยโท ซึ่งเขาได้รับการฝึกในปี 2554 ในหลักสูตรนายทหาร ในสหราชอาณาจักร หลักสูตรนี้นะคะใช้เวลา 44 สัปดาห์แม้จะมีความยากลำบากของหลักสูตร แต่เขาเชื่อว่าการทำให้เขาแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ และเรียกการสำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาเคยทำมา เรื่องที่ 4 นะคะ เขาเป็นคนเรียบง่ายในหัวใจ เมื่อเขาไม่ได้เล่นกีฬาเขาบอกว่าเขาชอบใช้เวลาอยู่กับเพื่อนฝูงและก็ดูหนัง เรื่องที่ 5 ก็คือเขารักกีฬาสำหรับเจ้าชายนะคะ เมื่อเขาโตขึ้นไอดอลของเขาคือดาราฟุตบอลอย่างเดวิดแบล็คแฮม ขอบเขตของความใฝ่ฝันด้านกีฬาของเขานั้นยาวเกินกว่าจะพรรณนาได้ เขาชอบดำน้ำ กระโดดร่ม กอล์ฟ เล่นสกี ซึ่งมีกีฬาหลาย ๆ อย่างที่เจ้าชายชอบมาก ๆ เรียกว่าการเล่นกีฬานี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เจ้าชายชอบมาก ๆ นั่นเอง